รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
รักเดียวใจเดียวในมุมมองของผมมันคือแค่เรื่องเซ็กส์ครับ
คนอื่นก็บอกฉันรักเธอเธอรักฉัน
และฉันก็รักคนอื่นด้วยแล้วเธอก็รักคนอื่นได้
แปลว่าเรานอกใจ
นอกกายได้ไหมฮะเพราะบางคนผมก็ไม่รู้จักชื่อ
ก็มีช่วงเวลาหนึ่งเหมือนเลิกไปหนึ่งคนค่ะ
มันเป็นช็อกเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มี
แล้วค่ะ
sign ก่อนผมเจ็บผมเสียใจมันก็เหมือนเป็นแผลใจของเราเธอรักฉันหรือเปล่าแล้วเขาไม่ตอบเขาตอบ ไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้ หลายคนรอคอยเราก็รอคอยแล้วเราก็ขอคิวมา เจอหน้าทีไรผมก็ขอ เจอหน้าทีไรผมก็ถามวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ชีวิตของเขาถ้าจะว่าไปก็พูดได้ว่าแซ่บเต็มที่เหมาะกับ Club Friday Show ของเรามาก โดยเฉพาะเรื่องความรักพูดได้เลยว่าเป็นตำนาน เป็นมุมมองใหม่ที่ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจ เกือบจะเป็นคนแรก ๆ ที่ประกาศออกมาในรูปแบบของการมีความรักแบบเราสองสามคน วันนี้ทุกซอกทุกมุมของหัวใจกับคนนี้ครับเบนชลาทิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนแรกไม่กดดันตอนนี้กดดันแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมทำหน้าดูหวาดหวั่น
ตอนแรก เราใช้ชีวิตเองเรายังไม่รู้สึกว่ามันพิเศษอะไรพอพี่พูดออกมาแล้วมันดูแบบดูมีอะไร
เอาจริงไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกจริงๆพี่อันแค่รู้สึกว่ามันไม่มี
ครับ
pattern ใดที่บอกว่าดีกว่าถูกกว่าหรือผิดใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เบนชลาทิศไปออกรายการแบบสัมภาษณ์ทอล์กโชว์อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
เหรอคะ
น้อยมากครับน้อยมากผม
ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ค่อยมีเรื่องเล่า
จริงเหรอ
หมายถึงเรื่องที่เป็นที่คุยกับผู้คนใช่ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่ดีแล้วแบบอะไร
เรื่องดีๆ
ย้อนกลับไปกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
กับเบนณวันนี้เราก็บอกว่าต้องถือว่าเป็นตัวพ่อตัวต้นตัวท็อปของความเป็นดีโวสของการเป็นนักร้องเราค้นพบพรสวรรค์นี้ได้ยังไง
มันบ่มมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆเราชอบร้องเพลงมากๆรู้สึกว่าชอบร้องเพลงสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกพิเศษกับการร้องเพลงคือทุกครั้งที่เราร้องอะคนที่บ้านเขาจะมีความสุขมาก
รู้สึกตัวเองว่าร้องเพลงได้
อ่า
เขาจะแบบ ไม่รู้มันเป็นทุกบ้านหรือเปล่าที่แบบเวลาเห็นลูกหลานออกมาโชว์แล้วแบบ
ค่ะค่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นการจุดประกายแรกที่ว่าการร้องเพลงทำให้คนมีความสุข
เรารู้เลยไหมว่าเราเป็นคนร้องเพลงเพราะไง
รู้แค่ว่าชอบร้องเพลง
ค่ะ
คนภายนอกมันจะเห็นภาพว่าเบนชลาทิศเป็นคนแบบ คลึกคลื้นรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่
ตลกโปกฮา
ครับ
ทำงานด้วยเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
มาก
อ๋อขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมาก
<laughs> เพราะเราทำงานด้วยกันมาเยอะ
ใช่ครับคือผม
ค่ะ
ค่ะ
จะ มันเหมือนกับว่าพอกล้องเปิดปุ๊บแล้วเราจะ action อะ
อ่า
ไม่ มันไม่ได้เป็นการฝืนนะครับแต่มันเหมือนเป็นอีก part หนึ่งที่เรารู้ว่าเราจะต้อง please คนที่เขามองเข้ามาซึ่งบางทีมันเหนื่อยมากเลยครับถ้าให้เป็นเบนชลาทิศที่อยู่บ้านอะ มันจะไม่สนุกอะครับ
เบนชลาทิศที่อยู่บ้าน
ผมไม่คุยกับใครอยู่แล้วครับผม
จริง
ฮะ
นั่งผมใช่ครับ
ป่ะ
ถาม
ยกเว้นอ้อนแฟนอะไรแบบนี้ก็จะมีแต่ว่าถ้าแบบ
โอ้โห
กิจกรรมทั่วไปในบ้านผมก็จะแบบวันๆผมก็ไม่ค่อยคุยอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะเป็นคนดุ
ค่ะ อ๋อตรงคนดุเนี่ยนึกภาพไม่ค่อยออก
แบบว่าทุกคนจะกลัวผม
คือต้องเป๊ะทุกสิ่ง
เป๊ะตามใจผม
อ่า
นึกว่าบางทีอยากจะหย่อนก็ต้องหย่อนตามใจเราอะไรแบบนี้ครับเอาใจตัวเอง
เขาจะมีวิธีการในการที่จะพูดสมมติว่าแบบเสื้อผ้าแล้วไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจ
ค่ะค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการในการแบบพี่ว่านิ่งๆอ่ะพูดนิ่งๆแล้วทำให้แบบ
ค่ะ
ชาวประชาทำเสื้อผ้าทั้งหลายก็จะแบบ ไม่ค่อยกล้ากับเขา
ครับ เหรอฮะ
ฉันยังไม่ค่อยกล้าเลย
ไม่ ขอโทษ พี่ฉอดอะไรอะพี่ฉอดทำให้น้องดูน่ากลัว
ไม่แต่ตอนนั้นเบนเล่น Club Friday The Series ที่โด่งดังมากมิ้น
มิ้น
โอ้เป็น
มิว
มิวอ่ะ
เกียรติกับผมมากนะครับเป็นแบบ
กับพี่เต๋า
ค่ะ
พี่ฉอดเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบถือว่าเป็นหมุดหมายในชีวิตหลายอย่างอันนี้เป็นเหมือนละครเรื่องแรกๆในชีวิตผมอะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คือมันเหมือนเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาแบบเพื่อเป็นฉลาดทิศอะนึกไม่ออกคือถ้าไม่ใช่เขาก็นึกไม่ออกเรื่องราวมันน่าเอ็นดูมากอะ
จำได้เลยพี่ฉอดโทรมาคืนนั้นนะผมอยู่ที่คอนโดไม่กล้ารับตอนนั้นแฟนนะ ไม่ชอบให้ผมแบบ
ออกแบบว่าตุ้งติ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่ชอบให้ผมตุ้งติ้ว ปกติเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วแบบผมจะมีเพื่อนที่แบบแต่งหญิงเวลาเราไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยแล้วแฟนผมก็จะแบบเธออย่าทำนะอะไรแบบเนี้ยแล้วพี่ฉอดโทรมาแบบเบนเรื่องนี้เธอเป็นกระเทยแต่งหญิงแล้วแบบว่าเหรออ๋อ
ค่ะค่ะ จะต้องเลยเลือกความรักกับงาน
น่าสนใจมากใช่ใช่ครับก็หนักใจนิดหน่อยแต่ว่าก็มันคือละคร
แม้ว่าเบนจะบอกว่าปกติแล้วจะเป็นคนที่ดุแต่เวลาที่อยู่กับแฟนปั๊บจะกลายเป็นเบนชลาทิศอีกแบบ
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อย
แล้วมีตัวเล็กๆตัวเล็กๆผมว่าน่าจะเป็นทุกคนไหมฮะพี่อ่านเป็นไหมฮะเวลาอยู่กับแฟนอ้อนๆ
ไม่ เป็น
เป็นครับถ้าเปรียบเทียบเราคือหมีกริซลี่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่พอเราอยู่กับแฟนเราจะเป็นหมีแพนด้านึกออกไหมฮะคือ
อืมค่ะ
ก็ยังใหญ่อยู่ดี
ยัง
ตัวใหญ่แต่ว่า
ยังใหญ่อยู่ดี
ลดดีกรีความดุร้ายลงอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
เราเข้าวงการมายังไงอะคะ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่ดุริยางคศิลป์มหิดลครับเป็นเอกขับร้องคลาสสิกครับแล้วนักเรียนก็จะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
40-50 คนเองครับแล้วก็ผมเอกขับร้องเราก็ร้องเพลงร้องทั้งวันผมมีความสุขมากกับการร้องเพลงแล้วก็จะมีพี่ที่เขาคุยกันเป็น community การทำเพลงตั้งชื่อว่าโมโนโทนกรุ๊ปพี่ที่เป็นรุ่นพี่ครับเขาก็แบบเอ๊ะมีรุ่นน้องที่คณะเนี่ยมันร้องทั้งวันเลยเอามันไปร้องสิแล้วก็ยื่นเข้าไปในคลื่นคลื่นหนึ่งครับเพลงมันดันขึ้นไปอันดับหนึ่งทำให้พี่บอยโกสิยพงษ์ได้ฟังเพลง
อ่า ในวันที่ได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วตอนนั้นมีความกดดันหรือมีความคาดหวังยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆมันกดดันมากเพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักร้องที่ได้มีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองทันทีครับเรามาในนามนักร้องของพี่บอยก่อนเพลงใกล้เพลงคะแนนแห่งชีวิตเพลงคนข้างล่าง
เพลงใกล้เนี่ยปะคะ
จริงๆทุกเพลงที่พูดเนี่ยจนถึงทุกวันนี้
กับลมบ้างก็ได้
ฮิตมากเลยอ่ะใช่
ยังเปิดอยู่เลยนะ
นั่นคือประเด็น
ใช่
นั่นคือประเด็นว่าทุกเพลงก่อนที่ผมจะมีอัลบั้มเดี่ยวครับมันประสบความสำเร็จหมดเลยจนวันหนึ่งที่เราทำอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มนั้นมันเงียบไปมันก็เหมือนเป็นแผลใจของเราคือไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวัง
ค่ะร้องเพลงรักให้หลายๆคนฟังมาคุยเรื่องความรักของเบนชลาทิศกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับสบายมากอันนี้แค่ปูทางมานะครับ 20 นาที
ถูกต้องคือพูดง่ายๆคือทำให้
ตอนนี้เราจะเข้าเรื่องจริง
ความรักครั้งแรกของเบนชลาทิศค่ะ
เป็นช่วงตอนที่ผมมาติวร้องเพลงเพื่อที่จะไป
เข้ามหิดล
ออดิชั่นเข้ามหิดลผมเรียนอยู่ชลบุรีพอเลิกเรียนปุ๊บผมก็ต้องตีรถเข้ามาเพื่อที่จะซ้อมกับ accompanist
อ่าอ่า
ที่ตรง วัดแขกครับ
ค่ะค่ะ
แล้วผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมันคือเส้นสีลม
อ่า
เด็กชลบุรีครับแล้วก็ได้
ค่ะค่ะ
ชอบตั้งแต่เส้นสีลมมันดูมีความ
เส้นสีลม
ครับ
ลื่นรมขึ้นมาเลย
ไม่รู้แล้วเราให้เคยได้ยินว่าสีลมมันเป็นแบบมันเป็นที่อันนี้ของแบบชาวเรานะอะไรแบบนี้แล้วผมเป็นแบบเด็กพัทยาเลยนะมันคนละเรื่องกันอะวันนั้นเป็นวันที่ผมต้องนั่งรถเมล์กลับคือฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านด้วยมั้งฮะมันเลยแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
sense มันเลยไวม.6
อ่า
ปลายๆแล้วระหว่างที่เส้นโรบินสันที่จะข้ามไปโรงพยาบาลจุฬามันจะเป็นแบบเหมือน8เลนนะครับพอผมข้ามปุ๊บแล้วผมมันเหมือนมี sense อะไรว่ามันมีคนมองแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเพราะมันคนเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็แล้วจนถึงเวลาที่ข้ามอีกฝั่งหนึ่งพอถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วว่าแล้วเราก็เดินไปสักพักนึงบอกมันมีคนมองมันมีคนมอง
ค่ะ <laughs> รู้สึกว่ามีพลังอะไรบาง
ใช่
นี่
อย่าง
ใช่
ดุแล้วเห็นไหม
ดู
ผมก็หันกลับไปปุ๊บแล้วก็เห็น
อ๋อคนมองนี่คือเรารู้สึกว่ามองมาจากข้างหลังเหรอ
ใช่ครับรู้สึกว่ามีคนมอง
วิน้องมีเซนส์ขนาดนั้นเลยเบน
ไม่อันนั้นเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับที่บอกว่ามี sense ครับคือก่อนหลังจากนั้นผมไม่มี
อ๋อค่ะ
sense อะไรเลยแต่วันนั้นเราแค่รู้สึกว่ามีคนมองเราก็หันกลับไปมองก็เห็นตาแก่หัวโล้นคนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีเซนส์อีกเลย ค่ะ
ยิ้มตาหวานอยู่อ่ะยิ้มมองเราอ่ะ
เขามองน้องจากไหนคะคือเดินตามกันมาอ๋
เขาข้าม มาอยู่ฝั่งนี้แล้วผมก็เดินไปแล้ว
อ๋อเดินข้ามตามมา
อ
ผมก็หันไปประมาณเนี่ยประมาณกล้องกับผมอะประมาณ19แล้วผมก็หันไปแล้วเขาก็ยิ้มแล้วผมก็แล้วผมก็เดินแล้วผมก็หันหลังเดินไปประมาณอีก 19อะครับผมยังรู้สึกว่ามันมอง
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อีเนี้ยถ้าเป็นแบบปัจจุบันเนี้ยต้องแจ้งตำรวจอะไรแบบเนี้ย คือแบบ
<laughs>
stalker หรือเปล่าแต่ผมก็แบบผมรู้สึกว่ามันมีมองอยู่อะผมก็หันไปเขายังยืนยิ้มอยู่เราก็
ค่ะค่ะค่ะ
สู้คนอยู่แล้วนิโคอยู่แล้วผมก็เดินสวัสดีครับมีอะไรป่ะครับ
ค่ะ
นั่นนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้แบบคุยกัน
ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันไวมากค่ะทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนจุดเริ่มต้นมันไวคือเดินตาม
มันไม่ได้เป็นแบบโรแมนติกเหมือนคู่รักคนอื่นที่แบบเจอกันรักกันอะไรแบบนี้อันนี้คือเจอกันปุ๊บแล้วก็ไปกันเลย
ค่ะค่ะ โอ้จากถนน8เลนตรงนั้น
ใช่ครับ
ก็เลยกลับพัทยาสายไปเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับอันนั้นคือแล้วมันคือครั้งแรกของในหมายถึงว่าครั้งแรกที่ได้มีเซ็กส์
แล้วเดี๋ยวนะ แล้ว
ด้วย
คบกันไหม
แล้วได้ คบกันเป็นแฟนไหมคะ
คบครับ
อื
อ๋อ
อ๋อ นานไหมคะ
ม
ก็สักระยะหนึ่งอ่ะแล้วเราก็เป็นแบบผมเป็นคนคือถ้าพูดคือผมเป็นคนที่ไม่เคยปิดบังเรื่องการเป็นแบบนี้ตั้งแต่
ค่ะ
เด็กผมอาจจะแปลกประหลาดจากคนอื่นเพื่อนผมเป็นแบบตุ้งติ้งเป็นอะไรเงี้ยแต่ผมจะเป็นของผมแบบเนี้ยผมก็เล่นบาสเกตบอลผมเล่นกีฬากับเพื่อนได้ทุกกลุ่มเนี้ย
ที่บ้านครอบครัวคุณพ่อคุณแม่รู้หมด
รู้ครับ ที่บ้านผมรู้หมดแต่ว่าไม่เคยคุยกันนะครับผมคิดว่าเขารู้จากการที่ผมมีหนังสือโป๊อยู่ใต้เตียงเยอะๆแล้วมันผมไม่เป็นระเบียบครับแล้ววันหนึ่งผมไปโรงเรียนแล้วผมกลับมาแล้วมัน
อืม เป็นระเบียบ
วางเป็นระเบียบ อันนั้นก็คือคิดว่าแม่รู้แหละคนนี้
เพราะฉะนั้นมีแฟนแม่ก็รู้ที่บ้านรู้
ก็ตัดสินใจคบกัน แล้ววันหนึ่งก็อยากจะพาแฟนเข้าบ้าน
อืม
แต่เด็กอายุ18กับผู้ชายอายุ38
อู้อายุห่างกัน
ครับ
ค่ะ
แม่ครับเพื่อนมานอนที่บ้านคือเรามันในหัวเรามัน innocent มันฟรีมากจนมันข้ามเรื่องนี้ที่ผู้ใหญ่อาจจะตกใจอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีเพื่อนมานอนที่บ้านแต่แบบผู้ชายวัย38หัวโล้นอ่ะพอวันรุ่งขึ้นพอเขากลับไปแล้วแม่ก็เรียกคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นใครกันแน่อะไรแบืบเนี้ย
อ มคุณแม่ติดว่าอายุไกลกันมากห่างกันมากเหรอคะ
อาจจะด้วยแบบนั้นครับแล้วเราก็เป็นวัยที่กำลังจะแบบเริ่มที่จะต้องเรียนรู้ชีวิตแล้วว่า 18กำลังจะเข้ามหาลัยครับเขาก็เรียกพี่คนนั้นมาคุยกันอยากให้
อ่า ค่ะ
อ๋อคุณแม่เรียกคุณพี่เข้ามาคุยด้วยเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือขอตัดความสัมพันธ์
โอ
อ๋อแปลว่าคุณโทษนะถ้าพูดตรงๆคือคุณแม่สั่งให้เลิก
ครั้บ ใช่ครับ
เฮิร์ตมากไหมคะ
ไม่เฮิร์ตหรอกครับเพราะว่าเราก็แค่ไม่คบให้คุณแม่เห็น
อ๋อก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ครับ วันนั้นเป็นวันที่เราเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถเปิดให้ทุกๆคนรู้ได้เฉพาะคนที่เขา คิดว่าเขาน่าจะโอเค
แล้วคบกันมาอีกนาน
ก็สักระยะหนึ่งครับแต่ด้วยวัยที่อายุ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นอ่ะ
18 อะเนาะใช่ค่ะ
มันกำลังตื่นแล้วก็ได้เพิ่งเข้ากรุงเทพอ่ะความ ร่าเริงมันเกิดขึ้นเยอะมากครับ
อ๋อตกลงคือเปลี่ยนตรงเราเหรอคะ
ใช่ครับมันเหมือนเป็นการจุดประกายในของผมหลายๆอย่างว่าเราต้องแอบพี่เขาเราต้องอะไรแบบนี้เราไม่รักพี่เขาแล้วหรือไม่ใช่แต่ว่าหลายๆความสัมพันธ์ที่มันต้องจบกันเพราะว่าเราโดนกรอบเอาไว้ว่าเราต้องอยู่กับคนคนนี้เท่านั้น
แปลว่าเรานอกใจ
นอกกายได้ไหมฮะเพราะบางคนผมก็ไม่รู้จักชื่อ
หมายถึงว่าเราก็จะไปมีความสัมพันธ์ที่เริงร่ากับคน
ใช่
ใคร
นี้คน
ใช่ครับ
ก็ได้
นั้นคนนั้น
แต่ว่าผมไม่ได้แบบว่าต้องไปโรแมนต์กับคนอื่น
อ่าเข้าใจ
แล้วเขาจับได้
รักเดียวใจเดียวในมุมมองของผมมันคือแค่เรื่องเซ็กส์ไปเจอกับคนไม่ต้องการให้แชร์เรากับใครทะเลาะกันที่งานปุ๊บแล้วก็จะวิ่งออกไป ให้รถ
เหมือนประชดละ
ชน
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก